เปิดเผยโครงการรณรงค์สำคัญ การควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าและกิจกรรมบริโภคไข่ไก่เพื่อสุขภาพมีความสำคัญอย่างไรกับชุมชนเรา มาดูวิธีการที่รัฐบาลและองค์กรต่างๆทำให้เกิดความเป็นร่วมมือและสร้างความสำเร็จในการป้องกันโรคและส่งเสริมสุขภาพในพื้นที่ นายอามินทร์ มะยูโซ๊ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีความร่วมมือกับองค์กรต่างๆในการเปิดโครงการรณรงค์ควบคุมป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าและโครงการควบคุมประชากรสุนัขและแมวที่อำเภอโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นการร่วมมือระหว่างภาครัฐภาคท้องถิ่นและประชาชนในการสร้างความเข้าใจและสร้างความรู้เกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้าและวิธีการเลี้ยงดูสัตว์เลี้ยงอย่างถูกวิธี แต่ที่นี่เป็นจุดที่เกิดความคิดเห็นแตกต่างการดำเนินโครงการนี้มีความสำคัญอย่างไรกับชุมชนการสร้างความรู้เกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้าและการเลี้ยงดูสัตว์เลี้ยงอย่างถูกวิธีจะช่วยลดปัญหาการแพร่ระบาดของโรคและปัญหาสัตว์จรจัดในพื้นที่ได้อย่างไร นายอามินเชื่อว่าการสร้างความรู้และส่งเสริมการเลี้ยงดูสัตว์เลี้ยงอย่างถูกวิธีจะช่วยลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของโรคและสร้างความสุขและความปลอดภัยให้กับชุมชนในพื้นที่ และนี่เป็นจุดที่มากคนลืมไปการส่งเสริมการบริโภคไข่ไก่เป็นประจำจะช่วยเสริมสร้างสุขภาพที่ดีและสนับสนุนผลผลิตของเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ในพื้นที่ซึ่งเป็นแนวทางในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างครบวงจรการเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์จะช่วยเพิ่มความเข้มแข็งของเศรษฐกิจในพื้นที่ได้อย่างไร มีความเชื่อว่าการส่งเสริมการบริโภคไข่ไก่จะช่วยเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกรและสร้างความเข้มแข็งในเศรษฐกิจของพื้นที่ ในงานนี้มีกิจกรรมหลากหลายเช่นการจัดนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้าและวิธีเลี้ยงดูสัตว์เลี้ยงการให้บริการผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมวฟรีซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างกรมปศุสัตว์และชุมชนในพื้นที่และกิจกรรมรณรงค์บริโภคไข่ไก่เพื่อสุขภาพซึ่งเป็นการส่งเสริมการบริโภคอาหารปลอดภัยและยั่งยืนในพื้นที่ และนี่เป็นจุดที่เราต้องสนใจการสร้างความรู้และส่งเสริมการเลี้ยงดูสัตว์เลี้ยงจะช่วยเพิ่มความเข้มแข็งในเศรษฐกิจของพื้นที่อย่างไร มีความเชื่อว่าการสร้างความรู้และส่งเสริมการเลี้ยงดูสัตว์เลี้ยงจะช่วยเพิ่มความเข้มแข็งในเศรษฐกิจของพื้นที่และสร้างความสำเร็จในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน มีความเชื่อว่าการร่วมมือระหว่างภาครัฐภาคท้องถิ่นและประชาชนจะช่วยสร้างความสำเร็จในการป้องกันโรคและส่งเสริมสุขภาพในพื้นที่ได้อย่างยั่งยืนการเพิ่มความรู้และส่งเสริมการเลี้ยงดูสัตว์เลี้ยงจะช่วยเพิ่มความเข้มแข็งในเศรษฐกิจของพื้นที่และสร้างความสำเร็จในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน คุณคิดอย่างไรกับการร่วมมือและสร้างความสำเร็จในการป้องกันโรคและส่งเสริมสุขภาพในพื้นที่ คิดว่าการสร้างความรู้และส่งเสริมการเลี้ยงดูสัตว์เลี้ยงจะช่วยเพิ่มความเข้มแข็งในเศรษฐกิจของพื้นที่ได้อย่างไร มีความคิดเห็นแตกต่างหรือไม่มาพูดคุยกันในกลางคนรู้จักกันนะครับ